สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่หอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดินไปดูรอบๆนะครับ ว่าที่นี่สวยแค่ไหนครับผม พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง อ่าวไทยนะครับ ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับ อันนี้ฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับ ลง BTS ปากน้ำมาก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับ ขึ้นลิฟต์มาเลยนะครับ ก็จะมีกล้องแบบนี้ 10 บาทนะครับ นี้สามารถมองเห็นวิวกรุงเทพได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น วัดพระสมุทรเจดีย์นะครับ นี่นะครับ วัดพระสมุทรเจดีย์นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ด้านล่างของเราทางด้านนี้ก็จะเป็นตลาดปากน้ำนะครับ ก็เป็นวิวที่ แบบ360องศาของจริงเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ก็เป็น ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นBTS นะครับ เข้ากรุงเทพนะครับ ก็มาใช้เวลา ไม่นานนะครับ แล้วก็มาถึงที่นี่กันนะครับ ถ้ากลางคืนนี้ผมว่าน่าจะสวยงามอารามตาเลยแหละ เพราะว่าไฟแสงสีจาก ในกรุงเทพนะครับ ก็จะเปิดสว่างไสวก็ แต่กลางคืนผมไม่รู้นะว่าเขาให้ขึ้นมาหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ ฝั่ง โอ้สวยงาม สวยจริงครับผม โซนนี้ก็จะเป็น สนามบินสุวรรณภูมิหรือเปล่า นี่ครับฝั่งนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนหยุดก็มาแวะขึ้นมาชมวิวบนนี้ได้นะครับ